Jai Ganesh พรุ่งนี้นะครับวันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศนั่นก็คือวันวินายกาจตุรถีครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับภักติอย่างเรานะครับเป็นสาวกแห่งองค์พระพิฆเนศวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นหมุดหมายในการที่จะทำบูชาถวายแด่พระองค์นะครับเป็นการแสดงออกถึงความรักและความศรัทธานะครับเป็นอีกหนึ่งวันในการที่จะรับพลังงานบวก รับพลังงานดีๆ และรับพรความสำเร็จจากองค์พระพิฆเนศในขณะที่เรากำลังทำบูชานะครับทำสมาธิหรือสวดภาวนา สวดมันตราถวายแด่พระองค์เนี่ยจะเกิดภาวะที่มีความสงบนะครับและจะทำให้เรานั้นได้รับสติปัญญา ได้รับสิ่งดีๆ และพลังงานจากพระองค์นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมทำบูชาถวายแด่องค์พระพิฆเนศนั่นคือพิฆเนศวรเทวาลัยนะครับเป็นวัดพระพิฆเนศที่ประทับองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีที่ผมนั่งอยู่ณตรงนี้นั่นเองนะครับ ผู้ศรัทธาสามารถที่จะเข้ามาทำบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศได้ในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ แต่ในวันพิเศษแบบนี้นะครับวันสำคัญองค์พระพิฆเนศทางพิฆเนศวรเทวาลัยก็จะมีพิธีนะครับจะมีพิธีกเนชปูจา ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับวันวินายกาจตุรถีวันศุกร์ที่ 30 ก็จะมีพิธีกเนชปูจาเช่นกันนะครับแต่ในช่วงกเนชปูจาตั้งแต่ช่วง 10 โมงจนถึง 6 โมงจะเป็นทีมงานคอยแนะนำนะครับแล้วก็ผู้ศรัทธาสามารถเข้าทำปูจาได้ด้วยตนเองนะครับถวายสิ่งของที่พระองค์ทรงโปรดปราน สรงสนานองค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็ถวายอารตีได้ และในช่วงค่ำนะครับก็จะมีพิธีใหญ่นั่นก็คือพิธีมหามังคลาอารตีนะครับ ซึ่งผมจะนำทำพิธีสวดมนต์ถวายเครื่องบูชา และถวายอารตีแด่องค์พระพิฆเนศผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาร่วมพิธีได้ฟรีนะครับ เข้ามาสวดมนต์เพิ่มพลังบวกนะครับและรับพรความสำเร็จจากองค์พระพิฆเนศหลังเสร็จพิธีเราก็รับประสาทนะครับ ขนมลาดูมรกาต่างๆ ผลไม้ที่เราได้ทำการถวายแด่พระองค์ และก็พระองค์ประสาทกลับมาให้กับเรานะครับ ส่วนใครที่อยากจะหาขนมลาดูขนมโมรกะทำถวายบูชาด้วยตนเองในวันพรุ่งนี้นะครับ วันวินายกาจตุรถีก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านเทวาลาดูนะครับ ร้านเทวาลาดูเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เดียวกับพิฆเนศวรเทวาลัยนะครับ เวลาใครที่เข้ามาไหว้มาสักการะบูชาก็อาจจะมีการซื้อขนมกลับไปไหว้องค์ที่บ้านได้ ที่ร้านเทวาลาดูนะครับ ขนมเนี่ยจะทำสดและถูกสุขอนามัยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจในการสร้างพิฆเนศวรเทวาลัย และสร้างเทวาลาดูมาเพื่อเป็นขนมที่มีคุณภาพ ในการที่เราจะทำการน้อมนำถวายแด่องค์พระพิฆเนศนั่นเองนะครับ พรุ่งนี้วันวินายกาจตุรถี วันแห่งองค์พระพิฆเนศศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม ขอให้ผู้ศรัทธาและภักติแห่งพระองค์ทุกๆท่าน บูชาพระองค์อย่างมีความสุขครับ การไม่ดีบัปป้าโมรยา ผม Master Best อาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ